นี่นะครับผมขอแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า พรีเซนต์ฉลาดต้องเน้นภาพไม่เน้นพูดครับโดยคุณไมดะคามารินะครับซึ่งเล่มนี้เนี่ยขายไปแล้วหลายล้านเล่มทั่วโลกเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่เป็น manual ในการทำสไลด์ครับแล้วเป็น manual ที่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะหนังสือนี้เป็นหนังสือภาพที่บอกว่า before after คือบอกการทำสไลด์ไว้ทั้งสิ้น 128 แบบด้วยกันครับ แล้วก็อันนี้นะครับคือตัวอย่างของที่ผมเอามาใช้กับที่ออฟฟิศนะครับก็เอาไปให้ลูกน้องทำดู รูปนี้จะเป็นรูปที่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องไม่รู้เป็นรูปอะไรไม่รู้ก็นี่เป็น before ลองดู after กันนะครับ after นะครับ เราก็การทำสไลด์เนี่ยอะไรก็ตามที่เป็น text เนี่ยจะต้องไว้ทางขวามือของสไลด์เพราะว่าสมองเนี่ยสามารถเข้าใจอะไรได้ดีกว่าเมื่อมองอยู่ทางขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำสไลด์แบบที่มีทั้งรูปทั้งเทคเนี่ยเราต้องเอารูปไว้ทางซ้ายส่วนเทคอะไว้ทางขวา แล้วก็รูปนี้นะครับมันจะบอกว่ามันต้องนำไปสู่การตัดสินใจด้วยคือเรา Presentation บอกว่า นำไปว่า ดัชนีมันลดลงนักวิ่งเราลดลงเราก็เลยต้องบอกว่าต้องมีมาตรการกระตุ้นเพราะเราต้องการให้ทำการอนุมัติมาตรการกระตุ้นนั่นเองครับผมซึ่งนำไปสู่การอนุมัติหน้าถัดไปว่า จากปัญหาในหน้าก่อนนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องการขออนุมัติเรื่องนี้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับก็คือภาพไว้ทางซ้ายเทคไว้ทางขวาเหมือนกันประมาณนี้ครับส่วนว่ารูปแบบอื่นๆ จะเป็นยังไงบ้างเนี้ยก็ไปลองกดหนังสือนี้อ่านดูนะครับในหนังสือชื่อว่าพรีเซนต์ฉลาดต้องเน้นภาพไม่เน้นพูดครับผมอันนี้ฮะ รวยกว่าย่อมดีกว่าครับ